น้องพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมที่สุดไหม
พร้อมที่สุด
จะมีนกนางนวลให้เราดูไหมนะ
นั่นไงบินล่อนอยู่น่ะ เห็นไหมนกนางนวลกลับบ้านยังอ่ะ เห็นแล้วนี่
มาโคตรไกลเลย ไปยังไม่ถึงจะกลับบ้านแล้ว ใช่ไหมลูก
ใช่หนูไม่ได้ดูนกนวลเลย
ยังไม่ได้มองเลย
ยังไม่ได้ไป ใช่ก่อน
อะไรนะ เหนื่อย เหนื่อยกลับบ้านไหมล่ะลูก
ไม่เอาหนูอยาก
เหนื่อยซะแล้ว
อดทนไว้ก่อน
อดทนนั่งนก แม่นกเต็มเลย
น้องเดินเลย
ฉันมาตากแดดทำไมที่นี่
รอบนี้เรามาเราได้ดูนกแล้ว รอบที่แล้วเรามาไม่ได้ดู
นกไม่มีไง
น้ำมันแห้งไง
มาผิดเวลาไง
ก็เราไม่ดูก่อนไง
น้องเดินได้ยังอ่ะ
เดินได้แล้ว
ไม่ใช่จะถึงแล้ว
เจอนกแล้ว
ทำไมมีน้ำ
ฮะ
ตกนะให้เราตกเราทำยังไงดีเนี่ย ไม่มีใครช่วยหนูแน่นอน
เนี่ยเหรอ นกนางนวล
ใช่แล้ว
ที่แล้วแล้วกลางวัน เฮ้ยนกนางนวล
มีอาหารให้มันไหมอยากอยู่ใกล้ๆ
ร้อย เอาจริง ใช่ไหมล่ะ
มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะอาหารนกนางนวลดิ
100 บาท
100 บาท
โอ้ยนี่อยู่เป็นในนี่เลย
อยู่มาเป็นกองทัพเลยเหรอแม่
ใช่เป็นกองทัพเลยแดดก็ร้อนร้อน ดูดิ
กองทัพเลยอ่ะ
ลอยน้ำใหญ่เลย ใกล้ๆตัวเอง นอนเต็มเลย เหมือนเป็ดเลยอะ
เสียงมันเหมือนเป็ดเลย
ไม่กินเลยน่าจะอิ่มมากกว่า
เหรอ
ปกติถ้ามันหิวมันจะบินมากิน
ลูก
เกิดเรือเป็นพวกตรงนี้ค่ะ
เออมองตรงนั้นแหละ
โอ้โห เฮ้ยมาเป็นกองทัพเลยอ่ะพ่อ
หืม
มันมากัดจมูกไฟฟ้า
เห็นอะไรอยู่ตรงนู้นไหมเนี่ยน้องอยู่ตรงนู้นเต็มเลย
มันก็นกอะไรลูก
ตัวน้องนางนวลเลยแม่หัวใจเลย
มันไม่
ลูกหัวใจเลย
ดูดิ
ร้อนมากแดดร้อนสุด
เอาดูที่อื่นแต่
เอาให้เทพเจ้ากันถ่าย
แม่ไปอันหน่วย
นวดอันนวย
ๆนกนางนวล
โยนมากเลย
เยอะมา
ไปตรงนู้นก่อนดีกว่า
ก
อะไร
แม่เอ้ย
ไหนไปดูสิ
เฮ้ยนกตัวจริง
เยอะไหม
เยอะมากมาเป็นกองทัพเลยแม่
กองทัพเลยแดดก็ร้อน
มันไม่กัดหรอก
นกนางนวลเต็มเลย นกนางนวล
นกนางนวย
นกกังผี
นกกังหมู
นกนางผีอะไรคือ
ซื้ออะไรอะลูก
ซื้อข้าวเลย
หิวข้าวเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก็กลับแล้วลูกดูนกแป๊บเดียว แล้วก็ไปหาข้าวกินกัน
แต่ไม่มีแต้มสีดำที่หู ให้หัวดูขาวสะอาด มีพันธุ์รัสเซียด้วย
นางนวล
แต่ถ้าปีกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
รัสเซีย เขาดูมันเหมือนกันหมดเลย
มันไม่เหมือนมันจะมีปีกขาวเห็นไหมนะไอ้นั่นปีกขาวน่าจะของไทย ไอ้ปีกน้ำตาลเป็นจุดๆมันจะเป็นรัสเซีย
มันลอยน้ำเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
ใช่ไงตีมันเป็นเหมือนเป็ดกันลองดูตีมันดีๆดิตีมันจะเป็นผังพืชแบแบ
พูด
นั่นเหมือนเป็ดตัวน้อยอ่ะ
ใช่มันจะตีมันจะเป็นผังพืชแบแบ
มีปลาด้วย
เป็ดตัวน้อยตัวนี้
เห็นไหมน่ะ
จะนี่ไงมาใกล้ๆแล้ว
ค่ะโอ้ยอย่างนี้
อย่างแค่
จะไปตรงนี้ทำไม
ตัวนั้นเท่สุดแล้วที่บินน่ะตัวใหญ่ๆดูดิดูดิมี landing ด้วยจ๋า
ไหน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  landing
อ๋อโน่น
มันไม่ได้มีตากลางนี่ใช่ไหม
เดี๋ยว ไอ้ตัวใหญ่
ทำไมต้องไปจับเป็นรูปหัวใจอันนี้เขาไปปักไว้ให้มัน
โอ้โห
ใช่
สวยงามไงเขาจะให้มันไปจับเป็นรูปหัวใจ
ใช่ มันจะได้ไปยืนไง
หนูอยากเอาไปเลี้ยง
ไม่ได้
เอาไปเลี้ยงไหนที่บ้านเหรอ
ใช่แล้ว มันจะกัดน้ำ
ดูดิดูดิ
กัด
เอาตัวใหญ่แล้วกันนะพ่อหนูเอาไปเลี้ยงแหละ
แดดแบบนี้เลยเออลงไปจับเลย
ไปลงไปเลย
ไม่เอาเที่ยวหนูกลัวอยู่ดีนะ
เกียจว่ายน้ำไงลูก
ลอยมาแล้ว
ถ้าจะเอ้ยมันขี้เกียจบินไงถ้ามันบินทั้งวันคงจะปีกชาพอดี
ตัวครับตัวครับ
ดูดิมันกดหัวตัวเองลงเพื่อจะได้มุดลงไปเลย
นักการเมืองที่ แม่ปล่อยมือเราให้ในน้ำได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
ได้
ได้
เอาพี่ลบก็ลงไปกินได้
น้องต้องไปกินน้ำไม่ได้
เนี่ยจับสายฟ้าโยนลงไปเลย
ไม่อะไรวะ
ถ่ายรูปสวยๆไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแม่งเจอแดดอย่างนี้ตาต้องตี
มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยมีแต่แดด
น่ากลัว
ถือแล้วคุยกับกล้องไปด้วย
แม่ ทุกคนเราจะไปกลับแล้วนะ
มันจะกลับไปไหน
กลับไปให้ที่บ้าน
บอกว่าทุกคนน้องจะกลับแล้วนะ
น้องเป็นเด็กอะไรอยู่แม่หรือเปล่า
มีรถนั่ง
จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะครับ
หึ ไม่รู้เหมือนกัน
ไปกินข้าวก่อน
อืม
น้องหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลย
<laughs>
แล้วก็กลับไปที่บ้าน
น้องตื่นสายไงน้องเลยไม่ได้กินข้าว
แม่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ แม่ให้หานกกังวล
หลังไหม้เหรอลูก
ดูดิ
ร้อนไหมลูก
มันน่ากลัวจัง
น้ำไม่มีน้ำเลยน้ำแห้ง
ร้อนร้อนร้อน
ลง
โอ๊ยกลัวไอ้บ้ากลัว
เอาร้อนเนี่ยเหรอก็ลงไปดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ลุงก็ไม่เอา
มันปกกระดกอ่ะ
ฮะ
มันปกกระดก
ฮะ
ปกกระปก
ถ้าเราก็ลงไปเล่นน้ำเล่นดีกว่า
กระลอกว่ะ
ไหน
แล้วก็จะตีเนี่ย
มันหนีไปไหนแล้ว
นกหรือเปล่า
กระลอก
เหนื่อยไม่ไหว
เอ๊ะกระรอกกระรอก เอ๊ะกระรอกอยู่นะ
อย่ามาตอนกลางวันกันเลย
น่ากลัว
แดดร้อนจัด
ตรงนี้น่าจะเป็นกระรอกแน่นอนค่ะ กลัวกระรอกอ่ะน่ากลัวกระรอก
ฮะ
แม่รู้ป่ะ แม่ตรงนี้ก็มี
น้ำของเขาไม่มีน้ำอยู่ในกระเป๋า
แม่ มาซื้อน้องดิ แม่
เดี๋ยวสิลูก
แม่มีน้ำอยู่ในกระเป๋า แม่มันคือตัวชัดๆเลยอ่ะไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่โจรโจรใส่หมวกแล้ว